รายงานการจัดกิจกรรม กลุ่มศูนย์ลุ่มน้ำมูล ต้อนรับ ดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในโอกาสตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมส่งเสริมผู้สูงอายุ กศน.อำเภอพิมาย ได้มีการจัดนิทรรศการออกบูธนำเสนอผลงานเด่นๆของแต่ละอำเภอในกลุ่มศูนย์ลุ่มน้ำมูล โดยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากท่านรัฐมนตรีและคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโควิด บุคลากรเข้าร่วมอบรมออนไลน์ การพัฒนาทักษะการสร้างข้อสอบปลายภาคเรียน กศน.อำเภอสีดาได้จัดกิจกรรมประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา ประจำภาคเรียน สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาต่อเนื่อง
สวัสดีครับผมนายทวิชชัยศิลป์ครูกศนตำบลโนนจานนะครับหลังจากที่ทางกศนได้ลงสำรวจความต้องการของชุมชนแล้วก็พบว่า หนึ่งปัญหาของชุมชนก็คือผู้เฒ่าผู้แก่นะครับปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยตัวนะครับแล้วก็มีบุคลากรที่มีความสนใจที่อยากจะทำอาชีพนวดนะครับดังนั้นจึงเปิดโครงการนวดแผนไทยวิชานวดฝ่าเท้าหลักสูตรสี่สิบชั่วโมงขึ้นนะครับก็หลังจากนั้นเราก็จะขอเชิญชวนท่านไปสัมภาษณ์นักเรียนนะครับในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ ครับก็เป็นนักเรียนคนวิชานวดแผนไทย
ค่ะ
อยากจะทราบสาเหตุหรือว่าต้นต้นความคิดที่อยากมาเรียนวิชานี้ครับ
คือแบบว่าหนูอยากมานวดให้คนเฒ่าคนแก่ที่เขาปวดแข้งปวดขานะคะ แล้วก็อยากเป็นอาชีพเสริมต่อไปอาชีพเป็นอนาคตตัวเองค่ะ จะเปิดอาจจะเปิดร้านเป็นของตัวเองเลยก็ได้ค่ะ
แล้วเขาเรียนแปดวันเก้าวันนี่มาทุกวันไหมครับ
มาจ้ามาครบทุกวันเลยค่ะ
อ่าแล้วแล้วทางบ้านไม่ไม่
ก็ทุกคนก็เห็นด้วยนะคะเพราะเป็นอาชีพที่สุจริต
อ่าโอเคครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณอรัญญาครับ
ค่ะ
คุณก็เป็นคนหนึ่งซึ่งมีความสนใจในการมาเรียนครั้งนี้ผมเห็นคุณมาเรียนทั้งทั้งจนจบหลักสูตรนี่คุณคิดเห็นยังไงครับกับวิชาการนวดครั้งนี้ครับ
อ่า ค่ะก็คือแบบว่าปกติก็เรียนเรียนนวดก็เป็นทักษะการนวดก็เป็นอยู่แล้วนะคะก็คืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมเพื่อเพื่อไปต่อยอดและคือแล้วก็ต้องการไปใบประกาศนียบัตร อ่าหลักสูตรนวดฝ่าเท้านี่ก็คือสี่สิบชั่วโมงใช่ไหมคะเพื่อต่อยอดเราสามารถไปทำงานต่างประเทศหรือว่าสามารถแบบว่า อ่าไปเปิดร้านหรือทำอะไรหลายๆอย่างเพื่ออนาคตที่ดีค่ะ
ครับหมายถึงว่าเรียนแล้วได้ใบประกาศด้วยสามารถเอาไปประกอบอาชีพพัฒนาอาชีพของตัวเองได้
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
นะครับครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวดวงเนตรนามสมบูรณ์ปลัดอำเภอประจำตำบลโนนจานนะคะ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมนะคะในส่วนของการฝึกอาชีพนะคะของทางกศนอำเภอบัวลายนะคะซึ่งได้ฝึกอาชีพในการนวดแผนไทยนะคะนวดฝ่าเท้าให้กับพี่น้องนะคะบ้านน้องกรุงพัฒนาก็ขอขอบคุณนะคะในส่วนของกศนที่ห่วงใยนะคะใน เกี่ยวกับการประกอบอาชีพของ ทาง กลุ่มสุภาพสตรีนะคะซึ่งในการนวดแผนไทยหรือว่าการนวดฝ่าเท้าเนี่ยสามารถที่จะนำไปต่อยอดนะคะนอกจากอาชีพเดิมที่เป็นอาชีพทำนาทำสวนทำไร่นะคะซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะและก็กับชุมชนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวไพจิตรไปไหนผู้ใหญ่บ้านหนองกรุงพัฒนาค่ะหมู่สิบสาม ตำบลโนนจานอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็ สำหรับ ขอบคุณค่ะสำหรับหน่วยงานทางกศนอำเภอบัวลายของเราที่มาสร้างอาชีพให้กับ คนในชุมชนนะคะ ก็คือนวดฝ่าเท้ายี่สิบ สี่สิบชั่วโมงค่ะ สำหรับการนวดฝ่าเท้า จบหลักสูตรแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็คือจบหลักสูตรจะไปต่อยอด จะเป็นการนวดตัวต่อไปค่ะแล้วก็ไปประกอบอาชีพก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองกรุงพัฒนาค่ะ
กศน.อำเภอชุมพวงได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสนใจ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์ กศน.อำเภอลำทะเมนชัยและอำเภอเมืองยางได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้อาชีพระยะสั้น เพื่อสร้างรายได้ หนึ่งสัปดาห์หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพหลักสูตรเลมอนคาเฟ่สร้างอาชีพ กศน.อำเภอโนนแดงได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้นการทำข้าวแตนหน้าต่างๆ งานการศึกษาตามอัธยาศัย มีการดำเนินการจัดกิจกรรม สคส ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้องปีที่สาม ห้องสมุดประชาชนอำเภอสีดาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านคริสต์มาสเดย์แก่นักศึกษาตำบลสีดา กศน.อำเภอโนนแดงได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานภาคีเครือข่ายและงานอื่นๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดการประชุมคณะผู้บริหารและครูกลุ่มลุ่มน้ำมูลสัญจร ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองยาง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรเข้าร่วมประชุมสรุปรายงานผลการนำเสนอการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเบอร์ ณ ห้องประชุมย่าโมหนึ่ง กศน.จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มศูนย์ลุ่มน้ำมูล ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ